จานดาราวันนี้ค่ะเจนนี่แสนสนคนสวยก็พาไปชิมอาหารจานโปรดของคุณกันก้องวิทย์นะคะศิลปินวงเทมโปโปค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับน้องเจนนี่แสนซนคนสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องเจนนี่ขออ้อนหนุ่มเสียงดีนำว่ากันเผื่อว่าจะพาเจนนี่ไปทานข้าวกัน2 ต่อ 2แล้วเราจะได้มีกันและกันไงคะ เขินอะ
ชื่อร้านBlue'chilliนะฮะก็อาหารที่ชื่นชอบนะฮะก็จะเป็นแกงส้มปูไข่นะฮะก็อาหารเนี่ยสุดยอดเนื้อไอไข่ปูเนี่ยแน่นมาก คือถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบกินไข่ปูนะฮะก็ลองไปดูครับร้านBlue'chilliครับผม
ร้าน Blue'chilli ค่ะอยู่ที่โรงแรม41 Suites Bangkok สุขุมวิท 41 ค่ะ ตอนนี้เจนนี่อยู่กับคุณก๊อฟแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ร้าน Blue'chilli เนี่ยมีกี่สาขาคะแล้วก็ที่ร้านนี่เป็นอาหารประเภทไหนเอ่ย
ครับBlue'chilliมีทั้งหมด 4 สาขานะครับ แล้วก็เป็นอาหารประเภทใต้แล้วก็ไทยฟิวชั่นนะครับ ก็จะมีที่สุขุมวิท 41 นะครับไปตั้นบางนานะครับอ่อนนุชแล้วก็ข้าวสารครับ
ค่ะงั้นเราต้องพูดถึงเมนูของที่ร้านว่าอย่างแกงส้มปูไข่นี่นะคะ มีสูตรเด็ดไงบ้างคะ
แกงส้มปูไข่นี้เราเน้นจากวัตถุดิบจากบ้านเราเองนะครับ แล้วก็เครื่องแกงจากใต้นะครับ มันก็มีรสชาติที่โดดเด่นมากกว่า ครับพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ผู้ชมที่มาจากรายการจานดารานะครับ เราจะลดให้ 20%ทั้งห้องพักและก็ราคาอาหารครับผม
คุณผู้ชมค่ะน่าสนใจขนาดนี้แต่เป็นว่าวันนี้นะคะ ต้องไปชิมจานนี้ก่อนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณก๊อฟมากๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องไปชิมแล้วล่ะค่ะ ไข่ปูมันๆเต็มกระดองซดน้ำแกงรสแซ่บเข้มข้นร้อนแรง เปรี้ยวนำหวานนิดเผ็ดร้อนสไตล์ปักษ์ใต้อร่อยจังหู้เจนนี่ confirm ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเจนนี่ต้องขอขอบคุณคุณก๊อฟคุณกันและน้ำแร่ธรรมชาติ100%ใหม่เจริญปุระมากๆค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับเจนนี่แสนซนคนสวยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จานไหนจานนั้น ต้องจานดารา